สวัสดีค่ะ ชีวิตของคุณต้องมีความเชื่อก่อนนะคะว่าชีวิตของคุณทุกวันนี้มีแต่กำไรนะ กำไรที่เรารู้จักผู้คน รู้จัก ธุรกิจการงานสิ่งใดก็แล้วแต่เมื่อคุณลงมือทำสิ่งใด ผิดหวังสมหวัง มันมีมุมดีหมดเลยในในเสียก็ต้องมีดีอยู่นะคนมองว่า คนนั้นมองนะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันมีดีอยู่ในตัว ในตัวของทุกเรื่องของทุกคนนะ เขามาเป็นครูคุณหมดเลยนะ ถ้าเรามองให้ดีนะ ทุกคน เราก็อาจจะบางครั้งเราอาจจะเป็นครูในผู้คนในชีวิตของผู้คนอื่น ผู้คนอื่นก็มาเป็นครูในชีวิตของเรา นี่คือพลังนะ เป็นพลังบวก เรามองให้ทุกสิ่งทุกอย่างให้เป็นบวก เราอย่ามองว่าชีวิตของเรามีแต่เรื่องขาดทุน ไม่จริงนะ จริงๆแล้วชีวิตเรากำไรอยู่เสมอ การที่เราได้พบคนดีดีกับคุณ ก็ยิ่งดีนะ ดีแล้วดีอีกนะ การที่เราพบคนที่แย่ พูดแย่ๆใส่แย่ๆใส่คุณ ก็เป็นสิ่งที่ดีนะ เราจะได้รู้ว่าอ๋อมันความแย่เป็นอย่างนี้ เราจะได้ไม่เป็นอย่างที่เขาเป็น เขาทำใส่เรา เราก็เป็นเป็นมุมบวกหมดเลยนะ เราทำให้เราได้มองเห็น มันเป็นสิ่งที่ เราจะได้รู้ว่าเราจะจัดวางใครไว้อยู่ในชีวิตของเราส่วนไหน หรือว่าเราจะ อ่ะ ถอยห่างจากใครบางคนเรื่องบางเรื่อง ทุกอย่างเป็นเป็นสิ่งที่มันมีดีหมดเลย มีแต่กำไรนะ จริงๆแล้วชีวิตเรามีแต่กำไร นี่คือสิ่งนี้นะคะ สิ่งที่เรามาพูดถึงกัน เพราะจริงๆแล้วคนเรามาอุ้ยขาดทุน ไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ เราได้ลงมือทำสิ่งใดแล้ว มันก็ต้องเป็นบทเรียนหมดเลยนะ เป็นเป็นบทเรียนนะจริงๆแล้วนะ เราจะมองว่าสิ่งที่เราเจอมันเป็นเรื่องลบๆ จริงๆแล้วในลบก็มีบวก เราอาจจะเป็นคนลบๆในเรื่องราวของใครบางคนก็ได้ เราก็เจอคนที่เข้ามาเป็นเรื่องลบในเรื่องในชีวิตของในเรื่องราวชีวิตของเรา เราก็อาจบางครั้งเราอาจจะเผลอไปเป็นความ เป็นบุคคลที่เป็นพลังงานลบ เป็นเป็นสิ่งที่รู้สึกว่าเป็น สิ่งที่ไม่ดีในชีวิตของใคร ก็ได้เหมือนกันนะคะ จริงๆแล้ว เราก็ได้เก็บมา มาทบทวนเป็นสิ่งที่ มีแง่ดีอยู่ในในในเรื่องในทุกเรื่องนะสิ่งที่เรามองที่โค้ชนัทเห็นนะ เพราะเป็นเป็นพลังนะพลังบวกของเรานี่แหละ ที่จะนำพาเราให้พร้อมสู้อุปสรรค ความทุกข์ความยาก สิ่งที่เราทำมากทำน้อย สิ่งที่เราได้รับก็เพราะการกระทำของเรานะการการกระทำคำพูดมีผลกับเราหมด เกิดจากการที่เราเบียดเบียน เราถ้าเราไม่เบียดเบียนตัวเองเมื่อไหร่นี่ชีวิตเราจะง่าย ชีวิตเราจะชิลนะ เราจะไปในจุดไหนก็ได้นะไปเป็นพลังบวกที่เราสามารถจะ ก้าวข้ามผ่านได้ทุกสถานการณ์นะคะเรายังติดอยู่เพราะเรายังเบียดเบียนตัวเองอยู่การกระทำของเรา ทุกวันนี้นะโค้ชนัทก็ไม่ใช่คนเก่งนะเราก็ยังเบียดเบียนตัวเองอยู่ยังเผลอเบียดเบียนตัวเองอยู่ในหลายเรื่องคำพูดเราก็ยังเผลอเบียดเบียนตัวเอง การกระทำคำพูด ความคิดยิ่งแล้วใหญ่นะเราคิดลบเมื่อไหร่เราคิด อ่า เหมือนกับ เปรียบเทียบตัวเองกับใครเมื่อไหร่นี่คือขาดทุน ในกำไรนะในขาดทุนในกำไรถ้าเรารู้เท่าเมื่อไหร่เราก็จะกำไรถ้าเราไม่รู้เท่าเมื่อไหร่เราก็ขาดทุนในกำไรที่เราควรจะเป็นนะเมื่อเรารู้เท่าเมื่อไหร่เราก็ชีวิตของเราจะมีกำไรอยู่เสมอเมื่อเรารู้แล้วนี่เรากำลังคิดลบอยู่นะเรากำลังทำลบอยู่นะเรากำลังพูดลบอยู่นะนี่คือกำไรนะเมื่อเราคิดได้รู้ทันให้ไวนะคือพลังนะเป็นพลังที่ คนเราสามารถจะ อ่าพลิกพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสได้เสมอนะการที่ใครมาพูดลบใส่เราใครมาทำลบใส่เรา ใครมา คิด สายตาคนบางคนเขาไม่พูดนะแต่กิริยาสายตา เราเก็บมาทุกมายากนี่คือเราก็ เนี่ยขาดทุนในกำไรอีกแล้วทั้งที่เรามีกำไรว่าอ๋อเรารู้แล้วลักษณะคนแบบนี้การกระทำแบบนี้คือเขาหมายถึงอะไรเราก็ได้ ไม่ใส่ใจนะจริงๆแล้วเราเก็บเอามาทุกมายากนี่คือเรากำลังขาดทุนในกำไร <laughs> เพราะเราเก็บมาทุกมายากหมดเลยเป็นพลังงานนะคนเราทุกสิ่งทุกอย่างการที่เรา คิดพูดทำเนี่ยเป็นพลังงานนะพลังงานที่ มันไม่ได้เพ้อฝันนะเหมือนโค้ช นัดจะดูไพ่บ้างแล้วก็จะมาพูดไลฟ์อย่างนี้นะคะมันเป็นสิ่งที่จริงๆแล้ว มันเป็นพลังงานลบ ที่เราสามารถจะ พบได้ทั้งวันนะทั้งวันทั้งคืนนะพลังงานลบที่เราส่งออกไปใครส่งมาให้เรานี่คือเป็นสิ่งที่เรามองให้เป็นกำไรนะคะ ขอบคุณ ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างทั้งตัวเองขอบคุณผู้คน ที่แสดงไม่ดีกับเรา เรารู้ว่าเราชีวิตเราไม่มีขาดทุนเรามีแต่กำไรเมื่อไหร่ชีวิตคุณจะ เป็นอะไรที่มันจะก้าวข้ามผ่านความทุกข์ความยากในทุกสถานการณ์ได้เป็นความดีนะเป็นสิ่งที่ดีใน วิกฤตจะเป็นโอกาสได้เสมอสำหรับคลิปนี้ก็นะก็ขอขอบคุณขอบคุณขอให้คุณจะเป็นคุณที่มีกำไรในชีวิตในทุกๆวัน เรามาฝึกไปด้วยกันนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ